ก็ โอเคนะฮะสวัสดีนะฮะ ก็โอเคนะครับสวัสดีนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำมือเบสท่านหนึ่งที่ทำให้ผม รู้ว่าการ slap ต้องจัดระหว่างมือยังไง ท่านนี้เลยโด่งดังมากนะครับหรือว่า ที่เข้ามาดูเป็นแบบเริ่มหัดแกะใหม่ๆเริ่มฟังเพลงใหม่ๆอะไรนะผม แนะนำให้ศึกษาได้เลยนะครับอาจารย์นรเทพมาแสงนะครับ หรือก็พิมพ์ไปใน Facebook ก็ได้ อาจารย์นรเทพมาแสงแล้วก็นรเทพมาแสงนะครับตอนนี้เดี๋ยวสักครู่เขาจะมีคอร์สสอนออนไลน์เหมือนกันนะครับว่าจะไปลงเหมือนกันก็ อย่างแรกเลยโดดเด่นแน่นอนอาจารย์นอนะครับอาจารย์นอก็จะเป็นเรื่องของวงพลอสอาจารย์นอวงพลอสนะครับหรือว่า หลายๆวง อย่างกับ ได้ฉายาเลย ฉายาอาจารย์นอนะครับก็คือมือเบสร้อยวง <laughs> ก็คืออาจารย์นอก็เล่นได้ หลายๆและหลายๆวงนะครับก็คืออย่างดูในประวัติอะไรเงี้ยก็ลองเข้าไปดูใน ทวิ เข้าพิมพ์ใน Google อะไรก็ได้นะครับแต่ว่าคือผลงานที่โดดเด่นที่ทำให้ผมรู้ได้ก็คือจะมีซีดีของแกหนึ่งที่ทำให้รู้ว่าการทรัมตอนที่ผมหัดเล่นใหม่ๆนะครับ การทรัมการตบ fingerboard การเว้นระยะ อะไรพวกนี้จะมาจากอาจารย์นรเทพเยอะเลย แล้วเราค่อยไป แบบยังไงไปแบบ advance ไปหน่อยเริ่มไปเรื่อยๆลองฝึกแบบพื้นฐานก่อนแต่ผมคิดว่าของอาจารย์นอเนี่ยก็ได้เยอะในเราไปแกะเพลงอย่างเพลงของพอสดังๆก็เยอะอย่างบางเพลงเนี่ยผมแกะผมยังแกะไม่ได้นะอย่างเพลง ไม่มีวันแพ้อะไรเงี้ยนะครับแต่อย่างที่ทำให้รู้สึกที่ groove เบสมันได้อารมณ์ก็คือเพลงของ กอดหมอนนะกอดหมอน ประมาณนี้ครับก็คือพอสักพักผมก็จะมา ตอนแกมาทำวงเคเซนโด เคเซนโดยุคแรกๆนะครับก็คือโอ้โหลายเบสมาแบบ ตอนนั้นผมนั่งแกะ อะไรประมาณเนี้ยก็คือสไตล์เด่นของแกเลยแกจะเอามือขวาเนี่ย มิวไว้ตรงนี้ มิวสายทำให้เหมือน double bass อาจารย์นอก็เคยเล่นกับวงทีโบนด้วยนะฮะ เนี่ยสไตล์แกเลยนะโดดเด่นมากแกจะเป็นคนที่นัก ประมาณเนี้ยก็คือ แต่ถ้าพอมาเจอเพลงหนึ่งชื่อเพลงของคริสโนว่าเพลงปลาดาวผมก็ไม่รู้ว่าแต่ผมเล่นอ่ะจะอยู่ประมาณนี้เลย ประมาณนี้ก็คือแบบลองไปแกะดูนะครับลองท่านที่นั่นก็ลองไปแกะดูผมคิดว่า เพลงที่อาจารย์นอเล่น มีอะไรที่เราสามารถพัฒนาได้เยอะเลยสำหรับมือเบสท่านใหม่นะครับก็คือผมจะแนะนำหลายๆท่านนะครับ คือโดดเด่นในเรื่องไหนนะครับก็คืออย่างอาจารย์นอเนี่ยผมบอก ทำให้แบบ ผมรู้สึกว่าเบสเนี่ยเริ่มเล่น รู้จักซาวรู้จักอะไรเงี้ยมาจากวิดีโอซีดีแกผมซื้อตอนนั้นก็ซื้อมาฝึก ก็ในเน็ตก็มีอยู่ประมาณคลิป2คลิปของอาจารย์ปาดนะครับลองดูเข้าไปดูแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้ง แฟนเพจแล้วก็ Facebook ของอาจารย์นรเทพไว้ที่ใต้ลิงก์นะครับก็คือลองเข้าไปติดตามแกตอนนั้นเวลาแกไลฟ์สดเนี่ยผมจะดูตลอดผมจะชอบดูเลยว่าแกคุยเรื่องดนตรีอะไรคือมันได้ความรู้นะครับคือมันสามารถเอาไปพลิกแพลงใช้ในเรื่องของการ ปฏิบัติเบสของเราการเล่นกับวงได้นะครับผมจะแนะนำคนที่ผมทำให้ผมมีวันนี้ได้นะครับก็คือผมก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะแต่ว่าคือแก คือผมดูแกเล่นแล้วอะไรเงี้ย คือหนึ่งคนที่ทำให้ผมเริ่มสแลปก็คืออาจารย์นรเทพมาแสง ประมาณนี้ครับ <laughs> ก็คือ มีถามมาก็คือที่ถามในเฟซอะไรที่ผมเลยต้องมาคุยว่า เริ่มสแลปเพราะอะไรอะไรเงี้ยผมก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่ะแล้วก็ลองเข้าไปติดตามดูนะครับลองไปดูผลงานของอาจารย์นอนะครับอาจารย์นรเทพมาแสงนะครับก็คือแกเล่น โอ้ยแกเล่นให้อยู่แรกๆแกคือเขาเรียกว่าดูในประวัติแกแบบว่าเป็นมือเบส คนแรกของวงค่ายเบเกอรี่นะครับเบเกอรี่นะครับก็คือหัวหน้าวงพอดด้วยนะครับ ที่โด่งดังมากเลยทุกวันนี้ก็วงพอดเพลงของวงพอดเนี่ยผมคิดว่าเป็นเพลง ที่นักดนตรีรุ่นใหม่รุ่นเก่ารุ่นอะไรเนี่ยก็ควร ก็ต้องมีเล่นอย่างต่ำก็5เพลงนะครับเพลง ข้อความ ความลับอะไรที่ว่างอะไรเงี้ย ที่ว่าง รักเธอหมดหัวใจ อะไรเงี้ยนะครับคือที่เพลงที่แบบว่า ถ้า พอเป็นเล่นไหนก็ต้องเล่นเพลงนี้แต่ลองฟังลองไปแกะดูดีนะครับเพราะว่าบางท่านก็จะดูคอร์ดเล่นเลยก็ได้ที่ว่างนะแต่ผมลองไปแกะดูอีกทีแล้วผมจะมาลอง cover ดูนะครับ <laughs> ผมก็ยากอยู่นะก็คือ อ่ะโอเคนะครับผมก็จะแนะนำ คนที่ทำให้ผมมี slap เริ่มต้น slap ก็คืออาจารย์นอมือเบสร้อยวงนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับผม Bird Basic นะครับ